สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการสุขสาธารณะ รายการสร้างความสุขเพื่อสาธารณะกับระบบบริการสุขภาพค่ะ เป็นความร่วมมือระหว่างกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับระบบบริการสุขภาพ มาแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันอีกแล้วนะคะ การที่เราจะพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศจำนวนมากมายเป็นหลักพันนั้น เป็นเรื่องไม่ง่ายค่ะ และแน่นอนว่าการที่จะขับเคลื่อนอย่างนั้นได้ คงต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะ และวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของโครงการโครงการหนึ่งนะคะ ที่สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ได้พยายามขับเคลื่อน ให้เกิดความร่วมมือของพื้นที่ ร่วมกับการพัฒนาคุณภาพร่วมกันค่ะ และวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ หลังจากที่เราคุยเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนกันมา 2 สัปดาห์ติดๆแล้วนะคะ เรากลับมาดูการทำงานของโรงพยาบาลบ้างนะคะ ว่าการทำงานของโรงพยาบาลนั้น เวลาที่เราจะกระจายเรื่องของกระบวนการพัฒนาคุณภาพนั้น แต่ละจังหวัดมีโรงพยาบาลมากมายหลายโรงพยาบาลจริงๆ แล้วเราจะทำอย่างไรนะคะ ให้เขาขับเคลื่อน ได้ยินว่ามันมีลักษณะของโครงการที่ต้องช่วยเหลือกัน อยากให้อาจารย์เล่าถึงโครงการตรงนี้ค่ะ
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจ นะครับว่าในระบบบริการสุขภาพของเราเนี่ยได้พยายามที่จะเน้นในเรื่องของความครอบคลุม
ค่ะ
คือสร้างโรงพยาบาลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่อำเภอ
ค่ะ
นะครับ เมื่อมีโรงพยาบาลทุกอำเภอเนี่ยก็ต้องมีการกระจายทรัพยากรคนเนี่ยไปในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งอาจจะมีการหมุนเวียนกันนะครับซึ่งมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนอยู่ห่างไกลแค่ไหนนะฮะ ด้วยข้อจำกัดของการมีทรัพยากรกับภาระงานที่สูงเนี่ยนะครับทำให้ ในยุคแรกๆของการที่มีระบบของการ เรื่องของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย ในช่วงนั้นผู้กำหนดนโยบายก็คาดหวังว่าอยากจะให้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีคุณภาพ โดยทันทีอย่างเท่าเทียมกัน
โอ้เป็นเรื่องยากมาก
นะฮะ ซึ่งในช่วงนั้นเราก็มองว่าคงจะเป็นเรื่องยากที่จะให้ทุกแห่งเนี่ยไปพร้อมๆกัน ทีเดียวเลยเราก็เลยมีเป็นขั้นตอนให้ก็เลยเรียกว่าเป็นบันได3ขั้นนะฮะสู่การรับรองคุณภาพหรือว่าบันได3ขั้นสู่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
HA นะครับ ซึ่งพอโรงพยาบาลได้ทำมาก็ทำให้โรงพยาบาลค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเป็น ทีละล็อตเนี่ยนะครับคือค่อยๆขยับกันขึ้นมา พอจากบันไดขั้นที่2สู่บันไดขั้นที่3ซึ่งเป็นขั้นของการรับรองเนี่ยตอนนี้เริ่มโรงพยาบาลจะต้องทำงานหนักแล้วก็เริ่มมีความยากมากขึ้นในการที่จะสร้างระบบคุณภาพ
ค่ะ
แต่ก่อนนี้เราก็พยายามที่จะสร้างที่ปรึกษาขึ้นมาที่จะเข้าไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในการพัฒนานะครับ ทีนี้พอเราก็ได้ข้อคิดจากโรงพยาบาลที่ทำคุณภาพอยู่นี่แหละว่าเมื่อเขาพัฒนาไปแล้วเขาเริ่มเห็นว่า ความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นหลังจากที่เขาผ่านขั้นนี้มาได้เนี่ยเขาอยากจะถ่ายทอด ให้กับโรงพยาบาลอื่นๆ ตัวผู้อำนวยการฮะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลซึ่งอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือโรงพยาบาลซำสูงเนี่ยท่านก็ได้มาเสนอเองเลยว่าท่านอยากจะไปช่วยโรงพยาบาลอื่นพัฒนา
อ๋อ
แต่ท่านอยากให้เราเนี่ยติดอาวุธให้กับท่านให้กับทีมงานของท่าน เราก็เลยได้เกิดเป็นโครงการตรงนี้ขึ้นมานะครับว่าจะทำอย่างไรในการที่พัฒนาผู้ที่ผ่าน
การรับรอง
การรับรองแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ไปช่วยคนอื่น
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราก็ได้ไปทำให้เราต้องมาคิดเลยว่าจะไปช่วยแต่ก่อนนี้เราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ว่าจะไปช่วยอย่างเป็นระบบคือมีเวลา1 ปีเพื่อจะช่วยให้เต็มที่แล้วเป็นระบบนั้นเนี่ย จะทำอย่างไรนะเราก็ได้เขียนออกมาว่ามี6เส้นทางสำหรับการที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันคู่ขนานไปพร้อมๆกันก็ตอนนั้นก็เกิดเป็นแนวทางที่มีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ
แล้วโรงพยาบาล หลายแห่งนะครับก็ได้เข้ามาชวนทีมเข้ามาแล้วก็พากันมาเยี่ยมโรงพยาบาล ทุก 1-2 เดือนนะครับจนกระทั่งสามารถนำพาโรงพยาบาลที่จะให้พัฒนาแล้วก็ผ่านการรับรองไปได้ จากความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยทำให้เราได้มาดูว่าถ้าเราทำวิธีนี้เนี่ย ก็น่าจะดีสำหรับการขยายพื้นที่อย่างรวดเร็วเหมือนกับเราสร้างตัวคูณ
อือฮึ
แทนที่เราจะมีต้องมาดูแลที่ปรึกษาเองแล้วก็ส่งทีมเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ให้โรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งมีความสามารถแล้วก็เป็นที่รู้จักนะสามารถที่จะติดต่อประสานกันได้ใกล้ชิดเนี่ย เขาสร้างเป็นเครือข่ายกันขึ้นมา เราก็ตั้งชื่อตรงนี้เราตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าเป็น
ค่ะ
Quality Learning Network
อืมเป็นเรื่องของเครือข่ายการเรียนรู้อืม
เป็นเครือข่ายการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
เพราะไม่ต้องการให้ตรงนี้เป็นต้องการให้เป็นการเรียนรู้จริงๆแล้วเรียนรู้เรื่องคุณภาพนะฮะแต่ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเป็นเครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อน
อืมค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่มีสถานภาพใกล้เคียงกันคือเป็นโรงพยาบาลขนาดเดียวกัน
และเข้าใจกันด้วย
ทำงานในพื้นที่เดียวกันพูดภาษา
ใช่ อืม
ที่รู้เรื่องนะฮะ
ค่ะ
เพราะไม่งั้นถ้าเราใช้ผู้เชี่ยวชาญมากเกินไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้ภาษาที่เป็นศัพท์เทคนิคเยอะ แล้วโรงพยาบาลมักจะบอกว่าเราใช้ศัพท์เทพ
อือฮึ
คือเป็นอะไรที่ฟังยากแล้วเข้าใจยาก แต่ถ้าเราเป็นโรงพยาบาลด้วยกันเนี่ยก็จะใช้คำศัพท์ที่ เข้าใจได้ง่ายแล้วก็มีประสบการณ์ตรงในการทำงานตรงนั้น เราก็พบว่าพอเราทำนี้ไปพอปีที่2เนี่ยเราพบความสำเร็จมากเลยที่ทำให้ โรงพยาบาลต่างๆมีความพร้อมในการที่จะขอเข้ารับการรับรองนะครับมากขึ้น
รับการรับรองอืม
ก็ในขณะเดียวกันตัวโรงพยาบาลเองเนี่ยเขาก็ โรงพยาบาลที่เป็นพี่เลี้ยงไปช่วยเพื่อนเนี่ยก็ได้เรียนรู้ด้วยว่า ได้นำเอาปัญหาที่พบเห็นจากโรงพยาบาลที่ไปช่วยเขาเนี่ยนะครับกลับมาพัฒนาโรงพยาบาลของตัวเองด้วย งั้นตอนนี้เป็นการที่เรา ยกระดับการพัฒนาเนี่ยไปด้วยกันแล้วก็ทำให้พื้นที่ ต่างๆนั้นเนี่ย ได้ไปพร้อมๆกัน นอกจากนั้นเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าโรงพยาบาลบางแห่งเนี่ย ก้าวข้ามเขต
อืม
บางที่นะฮะอย่างเช่นที่เครือข่ายที่จังหวัดนครนายกเนี่ยนะครับเครือข่ายของโรงพยาบาล
ค่ะ
เข้าใจว่าจะเป็นโรงพยาบาลบ้านนา
ค่ะ
นะฮะ ก็เอาองครักษ์นะฮะองครักษ์นะครับก็ไปร่วมมือกับทางโรงพยาบาลจปรนะฮะก็ไปช่วยโรงพยาบาลทหาร
ค่ะ อืม
แล้วก็ร่วมมือกันต่อที่จะไปช่วยโรงพยาบาลทหารอื่นๆในจังหวัดอื่นๆด้วยก็เป็นเครือข่ายที่น่าสนใจแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่รักใคร่กันอย่างเรียกว่าแนบแน่นเพราะว่าได้ช่วยเหลือกันอย่างมากมายแล้วก็เกิดเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เราไม่ได้ทำงานเฉพาะในสังกัดของตัวเองแต่ว่าไปช่วยเหลือใครก็ได้ที่มีความต้องการไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้สังกัดเดียวกัน
อืม ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเห็นพลังนะคะของความร่วมมือนะคะจากพื้นที่ต่างๆนะคะที่มีเป้าหมายเดียวกันที่จะพัฒนาโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลของตัวเองให้มีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานโดยมีพื้นฐานจากคนที่ทำได้ขยายกำลังไปสู่ช่วยกันนะคะเป็นโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเชื่อได้ว่าหลายคนเริ่มสนใจแล้วค่ะว่าอยากจะรู้จักอยากเห็นตัวอย่างบ้างจังเลยว่าคนที่เป็นผู้จัดการเครือข่ายนะคะว่าเขาคิดอย่างไรเขาทำอย่างไรและวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลระนองค่ะหนึ่งในเครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะลองมาฟังดูนะคะว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของการมี network แบบนี้เนี่ยซึ่งผมคิดว่าองค์การภาครัฐเนี่ย ทุกองค์การเนี่ยทุกภาคส่วนเนี่ยน่าจะมี ลักษณะแบบนี้แหละ เพราะว่ามันทำให้เกิดการเรียนรู้ที่รวดเร็วขึ้น แล้วโดยเฉพาะภายในจังหวัดเดียวกันเนี่ยนะ เพราะว่าเวลาเราได้รู้จักกับคนที่เขา มาเป็นพี่เลี้ยงให้เราเนี่ย มันจะได้ประโยชน์มากเพราะว่าไม่ คือค่อนข้างจะรู้จักกันมาก่อนบ้างแล้วก็ บางทีก็สนิทสนมกันได้เยอะทีนี้เราก็มีโอกาสได้เรียนรู้บางอย่างเนี่ยมันพูดกันง่ายขึ้นไงเพราะว่าเรารู้จักกันทีนี้ถ้าบางที ถ้าเป็นคนที่มาจากที่อื่นเนี่ย บางทีมาแค่แนะนำอะไรบ้างวันเดียว2 วันจบ เสร็จแล้วก็พอเท่าที่สังเกตดูเนี่ย การพัฒนาไปเนี่ย ก็ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ตอนหลังเนี่ยพอเรามีระบบ QLN เข้ามาเนี่ยพี่เลี้ยงก็รู้จักกันมาก่อนก็มาบ่อยขึ้นเราโอกาสถามไถ่เนี่ยมันก็ลงรายละเอียดได้มากขึ้นไงบางอย่างเราไม่รู้จริงๆ ก็ถามกันแบบเพื่อนอ่ะเอ้ยบอกไม่รู้จริงๆนะอะไรแบบนี้ก็ได้รับคำตอบที่ดี นะบางทีถ้าเป็นอาจารย์จากที่อื่นมาเนี่ยเราก็เกรงใจเลยบางทีเรา เวลาน้อยนะครับไม่กล้าถามมาก อันนี้ก็ถือว่าดีทำให้เจ้าหน้าที่ที่ตื่นตัวเยอะเจ้าหน้าที่ตื่นตัวมากและผมคิดว่าการพัฒนางานต่างๆเนี่ยไปได้รวดเร็วมากขึ้น เห็นผลค่อนข้างชัดอะและถ้าเราจะรับการประเมินด้วยเนี่ยผมว่าระบบพี่เลี้ยงเนี่ยดีกว่า เพราะว่าถ้ารอให้อาจารย์มารอให้ องค์กร สถาบันวิชาชีพมาช่วยดูให้เนี่ย มันไม่ทันซึ่งก็จะได้ประโยชน์กับทั้งเจ้าหน้าที่เราเองและก็ทั้งผู้ป่วย ซึ่งผมคิดว่าลักษณะนี้เนี่ยควรจะทำในทุกจังหวัด ควรทำในทุกจังหวัดและก็เรียกว่าเครือข่ายลักษณะนี้ควรจะเป็นลักษณะของ การบริหารงานคืองานบริการของภาครัฐด้วย
ค่ะต้องบอกว่าเราได้เห็นพลังนะคะของความเป็นผู้นำค่ะที่คิดจะสร้างนะคะในเรื่องของกระบวนการพัฒนาคุณภาพไปยังเครือข่ายต่างๆนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นความภูมิใจนะคะในระบบบริการสาธารณสุขนะคะที่เรามีผู้นำที่มีความคิดกว้างไกลเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะตอนนี้เรามีเครือข่ายมากเพิ่มมากขึ้นไปจนถึง31เครือข่ายแล้วค่ะแต่เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังผู้ปฏิบัติกันบ้างค่ะว่าเขามีแนวทางกันอย่างไรค่ะ ค่ะเราได้เรียนรู้นะคะได้เห็นการทำงานของผู้นำไปแล้วว่าการขับเคลื่อนเครือข่ายนั้นผู้นำมีความสำคัญอย่างไรแต่ที่สำคัญค่ะคนที่ทำให้เครือข่ายนั้นขับเคลื่อนได้คือผู้ปฏิบัติคนที่อยู่หน้างานค่ะวันนี้เราโชคดีนะคะที่เราจะได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้นะคะจากคนที่อยู่หน้างานจริงๆเขาจะมาเล่าให้เราฟังนะคะว่าเขาขับเคลื่อนอย่างไรมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรกับการสร้างเครือข่ายค่ะ
ได้โครงการ QIN ของสรพมานะคะเราก็มองเป้าหมายชัดขึ้นว่าทำเพื่ออะไรทำไม่ใช่เพื่อโรงพยาบาลเราแต่ทำเพื่อโรงพยาบาลในจังหวัดระนองอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยมาคุยกันนะคะแล้วก็ คุยกันในทีมของทีมพัฒนาคุณภาพระดับโรงพยาบาลทุกๆโรงพยาบาลโดยขับเคลื่อนร่วมด้วยก็คือสสจ.นะคะใช้เวทีของสจ.มาคุยด้วยกันโดยนายแพทย์สจ.เข้ามาเป็นด้วย ซึ่งตรงนี้ก็เห็นเป้าหมายชัดว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ยต้องขับเคลื่อนให้ผ่านงานคุณภาพ HA นะคะเราก็เลยว่าทำอย่างแบบลักษณะว่าเพื่อนช่วยเพื่อนที่ชัดเจนขึ้นมันไม่ใช่ว่าโรงพยาบาลของฉันโรงพยาบาลของเธอแต่ทำเมื่อว่าเป็นโรงพยาบาลในจังหวัดระนองร่วมกันนะคะแล้วก็เป็นพี่ช่วยน้องนะคะใครที่รู้มากก็เข้าไปช่วยใครที่ยังเป็นจุดอ่อนก็พยายามเข้าไปช่วยเพื่อนนะคะสิ่งดำเนินการทั้งหมดนี้ซึ่งเราดำเนินการด้วยกันเนี้ยมันจะเห็นภาพออกมาชัดขึ้นเราใช้เวทีนี้เป็นการขับเคลื่อนทุกๆเวทีนะคะทุกๆเรื่องยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ การพัฒนาคุณภาพในเรื่องของโรคต่างๆนะคะแล้วก็มาว่าเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งมันเป็นเหมือนกับงานที่มอบหมายให้กับ QLN ด้วยซึ่ง QLN เพื่อรับเมื่อรับคำสั่งในทีมใหญ่แล้วเนี่ยเราต้องไปขับเคลื่อนในโรงพยาบาลของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็มาสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็มามองจุดแข็งของบางโรงพยาบาลที่เราสามารถเป็นแม่แบบได้นะคะไปคุยในโรงพยาบาลของเราในทีมของ PCT อะค่ะแล้วก็เพื่อได้ช่วยกันบางโรงพยาบาลที่ยังเป็นจุดอ่อน เขาก็ใช้เวทีนี้ค่ะ ดูจากเพื่อน แล้วก็วิเคราะห์งานของตัวเอง โดยบริบทของตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ร่วมกันในการทำงานนะคะ ซึ่งในการทำงาน QLN เนี่ยเรามองว่ามันเป็นประโยชน์มากนะคะ มีความประโยชน์แล้วก็เป็นพี่ช่วยพี่จริง ๆ แล้วก็พี่ร่วมกับน้อง เมื่อก่อนโรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยมีความห่างกัน ไม่มีความเห็นใจอะไรมากมายนะคะ เธอต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ แต่พอเรามี กิจกรรมนี้เข้ามา มันถูกสลาย seamless ขึ้นมาทันทีเลยว่า น้องจะให้พี่จะให้ช่วยให้น้องช่วยอะไร น้องต้องส่งไอ้นี่มาให้พี่นะอะไรเนี้ย เรารู้สึกว่าเป็นโรงพยาบาลในจังหวัดเดียวกันจริง ๆ แต่น้องก็ไปช่วยทำในชุมชนให้พี่นะ แล้วพี่ก็จะช่วยในระดับที่ว่าถ้าน้องทำไม่ได้ น้องก็ส่งมาให้พี่และจัดการอย่างไรอย่างเนี้ยค่ะ นี่คือการทำงานที่เห็นชัดมาก แล้วก็มองเห็นประโยชน์จริง ๆ ของการทำงานเครือข่าย เห็นความเข้มแข็งจริงค่ะ
สิ่งที่ได้รับจากการทำงาน QLN ที่จากเมื่อก่อนที่ไม่มีเครือข่ายนี้แต่เรามี QRT อยู่แล้วนะคะ QLN เนี่ยมิตรภาพอย่างหนึ่งที่เราได้รับคือมิตรภาพระหว่างโรงพยาบาลที่เราเนี่ยจะช่วยกันที่จะเดินไปด้วยกันจะไม่ใช่ว่านี่โรงพยาบาลฉันนี่โรงพยาบาลเธอแต่จะมีสภาพที่บอกว่าเราจะไปด้วยกันโรงพยาบาลเธอติดโรงพยาบาลฉันมีบทเรียนแบบนี้นะลองเอาไปทำดูหรือว่าลองไปปรับกับบริบทโรงพยาบาลอื่นๆดูเหมือนกับที่เราเนี่ยเหมือนกับทำงาน QLN เราต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลระนองด้วยในฐานะที่เราเป็นน้องเลยอะรพช.นี่ถือว่าเป็นน้องแต่เราต้องเข้ามาตรวจเขาเนี่ยเขาโอเคมากเลยนะกับบรรยากาศที่เมื่อก่อนเขาบอกไม่อยากให้เข้าแต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเรามาถึงก็บอกพี่ของพี่เนี่ยการเข้าถึงของคนไข้มีปัญหานะพี่ช่วยปรับนิดนึงได้ไหมปัญหามันอยู่ตรงนี้นะเขาจะปรับนะเหมือนพอเรากลับไปเนี่ยพอเราเดินเข้ามาอีกทีเราจะเห็นเลยว่าเขาปรับจุดในการเข้าถึงของคนไข้หมายถึงว่าเขารับเราได้มากขึ้นไม่ว่าเราจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเข้ามาหลายครั้งเราก็ถือว่าเรามาช่วยพัฒนาเราไม่ได้มาบอกว่าคุณผิดตรงนี้ตรงนี้คุณไม่ได้นะคุณต้องไปแก้ไขไม่ใช่แต่ด้วยบริบทโรงพยาบาลเขาด้วยเหมือนถ้าเขาเข้าที่เราก็เหมือนกันไม่ได้ว่ามาตรฐานจะต้องเป๊ะเหมือนตามหนังสือแต่ด้วยบริบทโรงพยาบาลของเราเนี่ยได้แค่นี้ ปรับตามบริบทโรงพยาบาลมันก็เลยจะดูว่าไม่แข็งมากแล้วก็ได้มิตรภาพได้รอยยิ้ม เหมือนกับที่โรงพยาบาลเนี่ยเข้าไปนี้ QLN เนี่ยไม่ได้เฉพาะว่าต้องไปตรวจอย่างเดียวนะ ต้องไปช่วยรื้อไปช่วยทำ5สอไปช่วยขยับปรับห้องฉุกเฉิน ปรับโซน ER ว่าจะปรับยังไง OPD จะปรับยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะช่วยลงเหมือนกับเป็นโรงพยาบาลของเราเองด้วย
แล้วเราก็มีการตั้งเป้าชัดเจนว่าเราจะต้องผ่านเกณฑ์คุณภาพ HA ในปีไหนปีไหน เพราะฉะนั้นถ้าโรงพยาบาลไหนที่เขายังไม่ผ่านเนี่ย QLN ก็จะมาช่วยในแง่ว่าช่วยขับเคลื่อน คือบางทีถ้าเรารอสรพอาจจะไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็ต้องให้ช่วยกันเองในจังหวัดนะ ก็มาช่วยว่า ทางนี้ยังต้องช่วยการเขียน SPA in action เขียนอะไรแบบเนี้ยก็คือสามารถช่วยเหลือกันนะฮะแล้วก็ทำให้เกิด นอกจากนี้ ในเรื่องการ Service Plan มันก็ช่วยในแง่ว่า ประสานกันได้ง่ายขึ้น Service Plan มันมีตั้งหลายหลายสาขา เพราะฉะนั้นมันมีของเราทำทั้งสาขาโรคหัวใจหลอดเลือด แล้วก็ของเด็กทารกแรกเกิด ซึ่งของผมจะเป็นหมอเด็กเนี่ยเราได้ประโยชน์อันนี้เยอะเพราะเราสามารถประสาน งาน แล้วก็ในเครือข่าย เวลาเรามีอะไรใหม่ ๆ ที่เราจะ ทำเป็นเครือข่ายเนี่ยมันจะไวขึ้นนะครับ
ค่ะ ตอนแรกที่เราทำเครือข่ายนะคะก็จะเห็นว่าตอนแรกทุกคนก็เกรงนะเกรงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าพอเราทำเครือข่ายไปเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าความเป็นพี่เป็นน้องนะคะความที่เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันไม่ว่าเขาจะมาจากโรงพยาบาลไหนเวลาที่เขาทำงานลักษณะของเครือข่ายด้วยกันนี่เขาก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วมีการที่จะแชร์ความรู้กันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วสิ่งที่ได้คือเขาได้เพื่อนมากขึ้นเขาได้รับรู้ความรู้สึกของกันและกันในมุมของการพัฒนาคุณภาพทำให้ ส่วนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความสุขและเขาอยากจะทำเราจะเห็นได้ว่าในการออกเยี่ยมโรงพยาบาลแต่ละครั้งเนี่ยจะมีคนมาร่วมเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ทุกคนก็พัฒนาตัวเองเพื่อจะเป็น coaching ในโรงพยาบาลตัวเองแล้วก็เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เห็นไปปรับปรุงโรงพยาบาลตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่เราหวังว่าเราอยากให้เขาเนี่ย ไปสร้างความแข็งแรงให้โรงพยาบาลตัวเองในการมาทำงานกับเครือข่ายค่ะ
จริงๆ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพหรือ QIN ของเรืออำนาจเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่า ประเด็นแรกคืองานที่ เราทำเนี่ยนะครับ คือสาธารณสุขเราทำเนี่ยเป็นงานส่วนใหญ่แล้วเป็นภาระงานที่มันค่อนข้างหนักนะครับ โอกาสที่จะมาพัฒนาคุณภาพ โอกาสที่จะปลีกตัวมาพัฒนาคุณภาพ โอกาสที่จะรออาจารย์จากทางสรพเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับ การที่เราพัฒนาเครือข่ายขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมีอาจารย์พี่เลี้ยงจากทางสรพมาประจำเนี่ยนะครับทำให้โอกาสที่เราจะได้รับการเยี่ยมจาก ผู้เชี่ยวชาญจากอาจารย์ที่จะให้คำแนะนำเนี่ยมันมีบ่อยนะครับมีบ่อยขึ้นเยอะเลยนะครับกว่าไม่มีเครือข่ายเนี่ยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการที่โรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งเนี่ยมารวมกันนะครับมา แชร์ไอเดียกันนะครับว่าเอ้ยตรงนู้นดีตรงนี้ไม่ดีนะครับทีนี้ทำยังไงบางครั้งแค่เราออกจากกรอบนะครับออกจากโรงพยาบาลตัวเองมาดูโรงพยาบาลข้างเคียงเนี่ยนะครับ แค่ดูเนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเอ้ยจริงๆเอ้าเขาทำอย่างนี้เหรอนะครับเขาทำอย่างนี้แล้วทำได้ดีนะครับเราก็เอาไปทำบ้างเท่านั้นเองนะครับตรงนี้เป็นประโยชน์มากที่เราได้มาเห็นอะไรที่มันดีเอาไปใช้นะครับอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนเราก็จะกลับมาปิดจุดอ่อนครับ
เรื่องราวของเครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อนมีความน่าสนใจจริงๆค่ะต้องอาศัยพลังของผู้นำแล้วก็ต้องมีผู้ตามที่พร้อมนะคะที่จะตั้งใจทำงานขับเคลื่อนเหล่านั้นก็ต้องบอกว่าเป็นความก้าวหน้านะคะในระบบบริการสุขภาพนะคะที่เกิดการพัฒนาที่ไม่อยู่เฉพาะโรงพยาบาลของตัวเองเราต้องกลับมาคุยกับท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลอีกครั้งมองความก้าวหน้าตรงนี้เพื่อที่จะขยายต่อความก้าวหน้าของการพัฒนาต่อไปอย่างไรคะอาจารย์
ครับมันมีทั้งสิ่งที่ต่อเนื่องมาจากของเดิมแล้วก็
ใช่
มองภาพไปในอนาคตนะครับ สิ่งที่ต่อเนื่องมาจากของเดิมก็คือว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยในแต่ละจังหวัดหรือว่าในแต่ละ เขตพื้นที่นะครับจะมีการสร้างสิ่งที่ว่าเป็นเครือข่ายอยู่แล้วนะฮะในระบบพบส
ค่ะ อืม อื
คือเป็นการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขในส่วนภูมิภาคเนี่ยก็จะมีเครือข่ายเช่นเครือข่ายของ
ม
แพทย์ทันตแพทย์พยาบาลห้องฉุกเฉินห้องคลอดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนามาเป็นเครือข่ายระลอกที่2นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเครือข่ายระลอกที่3ซึ่ง ยกทั้งโรงพยาบาลเนี่ยไปช่วยโรงพยาบาลอื่นๆแต่เราก็ได้เห็นนะครับว่าในการไปทำงานตรงนั้นเนี่ยเราได้เห็นความผูกพันของวิชาชีพเดียวกันหรือว่าคนที่ทำงานเหมือนกันเช่น ทางด้านห้องชันสูตรทางด้านเภสัชกร นะฮะทางพยาบาลเนี่ยก็อยากที่จะรวมตัวกันเป็นเครือข่ายแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน มีการติดต่อโดยใช้ สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับ
ปัจจุบันนี้ก็ต้อง LINE ซะแล้วใช่ไหมคะอืม
ก็จะติดต่อกันได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือเครือข่ายภายในจังหวัดซึ่งเป็นไปตามลักษณะงานที่มีความเฉพาะ เราก็สนับสนุนให้ตัวนี้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเป็นอะไรที่จะช่วย แต่ละคนที่อยู่บางทีอยู่ที่ทำงานอาจจะมีเพื่อนแค่คนหรือสองคนที่ทำงานอยู่ในหน่วยเดียวกันเนี่ยแต่เราสามารถที่จะสร้างเพื่อนได้ทั้งจังหวัดเลยนะฮะด้วยวิธีนี้แล้วพอในปัจจุบันเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขมี
ค่ะ อืม
แผนงานที่จะมีนโยบายที่จะสร้างเป็นเขตบริการสุขภาพขึ้นมานะ
เขตบริการสุขภาพค่ะ
12-13 เขตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้เขตนี้มีความเข้มแข็งเนี่ยนะฮะกระทรวงก็ต้องการให้เขตเข้มแข็งเนี่ย กลุ่มเครือข่ายเพื่อนช่วยเพื่อนเหล่านี้จะเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะพัฒนาระบบบริการภายในเขตของตัวเอง
อืม
ไปช่วยเหลือทั้งภายในจังหวัดแล้วก็ทั้งจังหวัดอื่นที่อยู่ใกล้เคียงแล้วแต่ว่าใครมีศักยภาพแค่ไหน แล้วตัวนี้นะครับจะทำให้กลไกที่จะทำให้เป็นเรื่องของเขตบริการนั้นเนี่ย เป็นจริงได้มากขึ้นนะฮะทำให้ฝันที่จะทำให้เกิดเป็นเขตบริการที่มีคุณภาพนั้นเนี่ย เป็นจริงได้มากขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยเรา ยังมองถึงเครือข่ายที่ ไปสัมพันธ์กับทางระบบบริการปฐมภูมิคือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยนะครับว่าในแต่ละเขตพื้นที่เนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลประจำอำเภอ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเนี่ยถ้าสามารถที่จะทำให้ระบบการทำงานตรงนี้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ มีระบบในการดูแลการจัดการการ พัฒนาบุคลากร การดูแลเรื่องทรัพยากรเนี่ยนะครับที่มอง ถึงส่วนขาดแล้วก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือสนับสนุนกันเนี่ยก็จะเป็นระบบที่ดีที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเนี่ย
มองภาพ
ได้รับบริการที่เท่าเทียมกันนะนั้นในเรื่องของแนวคิดเรื่องเครือข่ายเนี่ยเป็นการทำงานสำหรับระบบบริการในอนาคตเลยก็ว่าได้
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นความดีใจนะคะในส่วนของระบบบริการสาธารณสุขนะคะที่เราเห็นความสำคัญของการทำงานร่วมกันเป็นทีมและขยายออกไปเป็นเครือข่ายค่ะในโลกนี้มีหลายเรื่องนะคะที่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องยากเรื่องยากนั้นจะยากเสมอค่ะถ้าเราลงมือทำเพียงแค่คนเดียวเรื่องยากนั้นจะง่ายขึ้นนะคะถ้าเรามีเครือข่ายในความร่วมมือในการทำงานร่วมกันค่ะและก็ต้องบอกว่าในวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้นะคะการทำงานเป็นเครือข่ายที่จะพัฒนาระบบบริการสุขภาพจะขยับขึ้นค่ะจากอำเภอเป็นจังหวัดและจากจังหวัดในอนาคตก็จะขยับเป็นเขตบริการสุขภาพทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะคะผลสะท้อนที่เกิดขึ้นก็คงจะตกคืนสู่กับประชาชนค่ะสรพเป็นเพียงองค์กรเล็กๆเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนะคะในวันนี้เราต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะสำหรับท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลค่ะ อาจารย์นำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เราฟังในทุกๆสัปดาห์นะคะและก็รายการดีๆอย่างนี้นะคะรายการสุขสาธารณะที่มีเป็นประจำทุกสัปดาห์เพราะเราได้รับการสนับสนุนดีๆค่ะจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะกับรายการสุขสาธารณะรายการสร้างความสุขเพื่อสาธารณะด้วยระบบบริการสุขภาพสวัสดีค่ะ